ฝันดีเนาะก็สิบอกก็สิอยากให้ไปตูดหน้าใส่เถอะนะ
ฮะ
ให้ไปตูดหน้าใส่แหน่ งวดเบิ่งหันก็ถูกว่าล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้บอกให้ตูดหน้าได้งวดเบิ่งหันน่ะ
เอองวดนี้ก็เลยบอกเลยบอกแม่
เมื่อนี่สิบอกเลยไปตูดหน้าใส่
ขอดังๆนะแม่
สิให้ไปตูดหน้าใส่
โอ้
งวดเบิ่งหันบอกนะบ่มีไผกล้าอ้าว
บ่มีไผเชื่อบ่แม่
โอ้ย
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
บ่มีไผเสีย
อื
บ่
ม
งวดเบิ่งหันนะบอก60 61บ่ต้องกลับก็บ่มีไผเสีย
เออ งวดนี้ก็เลยศูนย์
ศูนย์
ก็เลยให้ตูดเลยบ่แม่
ให้ตู้ด้วยบานนี่ งวดเพิ่นบอก20ก็บ่มีไผเสีย
เขาหาว่าบ้า
บ้าบ้าอยู่ผู้เดียว <laughs> เมื่อเราก็บอก20เนี่ย ไปเด้อไปเอาจันจีดาไปซื้อ20น่ะจะเอาเท่าไหร่ก็ไปเอาแม่
อืม
เออ
ออกให้แล้วเพิ่นว่า
เออ
จันจีดาก็บ่ไปบ่เอาดอกแม่
บ่มีไผเสียเขาว่าเป็นหยังแม่
บ่มีไผเสีย เขาว่าเป็นบ้า
เขาว่าเป็นบ้า
บ้าอยู่ผู้เดียว
แล้วบ้าปะล่ะแม่
บ้าเขาว่าบ้า
<laughs>
เขาว่าบ้าก็เลยบ้า
จะบ้า
ก็
ตาม
กับเขา
บ่บ้าตามเฮ็ดจังไหนล่ะเขาว่าเฮาว่าแล้วเนาะ
โอ
ว้ายอย่ามาเว้าได้เถอะอุ้ย
้
เอาแม่
เพิ่นออกแล้วไปซื้อ
แม่อุดร
ฮะ เป็นจังไหน
มันจังสีสูง
สูงจังสิยินบ่
แม่นจังหูยิน
เออเอาค่ะ
เออ
ง่ายอีกแล้ว
อาดได้อีกแล้ว
เอาหนีอีกแล้ว
คืออยู่บ้าน
ได้ไป
ยับไปนั่งหมองเก้าก็ได้
แน่เอาอีกแล้ววัน
วันบ่ยับเก้าอี้
เอาเก้าอี้
เออนั่น
ไป
ออกครับ
แหละแม่เอา
แม่เออไปนั่งกลาง
เอานั่งหันละนั่งหันละแม่
เออเขาสีฟังบ่
เอาบาท
งวดนี้ทำไมถึงอยากให้ตูดนาใส่ละแม่
หูยินนี่
โอ้ยตูดหน้าใส่มันใจแห้งจนไห้พุ่นน่ะ
มั่นใจเหรอครับ
โอ
จน้ไห้พุ่นน่ะ
หึ
เพิ่นจนไห้พุ่นน่ะ
แม่อุดรให้
ผู้ใดให้
พ่อไห้
เอามีคนมาสิงบ่โอ้
บ้านนี่เดี๋ยวนี่อันพี่ชายของแม่น่ะเข้าโรงพยาบาล
อัน
เอาความฝันมาบัด
พ่อที่เพิ่นเสียฝันบ่แม่ฝันว่าจังใดั
ฝ นพอที่เพิ่นเสียไปนั่นเพิ่นก็เป็นเจ้าปู่ตาเนี่ยล่ะแล้วเสียไป
อืม
บ้านนี่อ้ายนั่นน่ะป่วย บาดนี้เพิ่นก็มาบอกเลขแม่น่ะเมื่อวันที่เท่าไหร่เบิ่งหันวันที่16บ่
ครับ
อืม
เพิ่นมาบอกเลขวันที่16บ่จักเพิ่นมาบอกแม่ว่าแม่เป็นหยังคือบ่เอาเงินน่ะนะ
มาบอกเลขคือบ่ซื้อ
คือบ่ซื้อคือบ่เอาเงินเพิ่นว่าน่ะนะ
อืม
บ้านนี้แม่ไปเบิ่งลอตเตอรี่เขาน่ะแม่มาบอกอยู่นี่ว่า190แม่นบ่ มาบอกอยู่นี่ร้านถ้ำแม่นาคีน่ะ เพิ่นมาบอกน่ะ แม่นี่ก็เลยบ่ได้อันนั้นในมื้อวันพฤหัสก็เลยไปเบิ่งเลขตัวนี้อยู่ในแผงเขาขายน่ะ แม่ก็เลยไปเบิ่งมื้อวันพฤหัสน่ะแม่ไปยามมื้อเช้า โอ้ยไปเบิ่งเลขบอกเขาเจ้าไปน่ะมันเบิดไปว่าซั่น เบิ่งเลข190กับ50น่ะนะเลยไปเบิ่งในแผงนั่น บาดนี้คนขายก็คือแอดมินยืนอยู่นี่ล่ะเจ้าของขายแผงขายลอตเตอรี่น่ะ แม่ก็เลยไปยืนเบิ่งไปยืนไปเปิดไปเปิดไปเปิด เอ้า เขาเอาไปเบิดนี่แหละบ้า5 5 50 90น่ะเขาเอาไปเบิดแล้วว่าซั่นในแผงน่ะ บาดแม่ก็เลยไปจับเบิ่งเอาคือเดี๋ยว60ว่าซั่น160มันคือมีว่าซั่น นี่จงไปให้ลูกบ่ว่าซั่นว่าน่ะมื้อวันพฤหัสน่ะก็เลยไปเปิด เพิ่นเอาจักฮ้องมาแต่ไสกลางเว็นนี่เลย ฮ้องมาใส่หูเลย เอาเถอะแม่ว่าซั่นว่า สิเป็นหยังคือบ่เอานั่นจับแล้วคือบ่เอาอัน160น่ะเพิ่นว่า เอ้า ผู้ใดน้อมาฮ้องบานว่าซั่นรถก็แล่นผ่านถนนน่ะก็แนมหาคนฮ้องใส่มันคือเห็น ลอตเตอรี่อยู่นี่มันคือแนมเห็นเลขอะนะเขาเจ้าน่ะ แล้วฮ้องใส่ เอาเถอะแม่เป็นหยังคือบ่เอา จับแล้วก็ดึงเอาเถอะแม่เพิ่นว่าบ่ต้องไปเบิ่งตัวไหนอีกว่าซั่นว่า แม่น่ะสิเบิ่งได้หลายตัวนะในแผงน่ะ ว่าสิถูกใจตัวไหนอะนะเปิดเปิดเปิดลอตเตอรี่น่ะเพิ่นได้ว่าดึงเอาที่ละนั่นจับแล้วนั่น160ดึงเอาเถอะแม่ ดึงเอาว่าซั่นว่า ก็เลยโอ๊ยก็ดึงมาใส่กระเป๋าไว้ว่า ก็เลยดึงเอานะบ้านก็ถามผู้ขายลอตเตอรี่ว่า เจ้าฮ้องใส่หนูบ่ว่าซั่นว่า ฮะข้อยบ่ได้ฮ้องใส่เจ้าเลยล่ะยายน้อยว่าซั่นเพิ่นว่าชื่อแม่ชื่อเด่นนะ บ้านก็เลยแนมไปทางผู้หาผู้น้องใส่บ่เห็น บ่เห็นคนฮ้องใส่ ก็เลยดึงไว้
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
วันที่16ที่ผ่านมา
แม่น
งวดนี้ได้บาทนี้แม่
งวดนี้เราฝัน
จ้ะ
มานอนฝันต่องวด แล้วแต่สิเชื่อเด้อ FC ทุกคนเลยบัดนี้มาฝัน
จ้ะ
ฝันว่า เขาโทรมาบอกว่าอ้ายเจ้าตายว่าซั่นตอนนี้อ้ายก็อยู่โรงพยาบาลอีหลีนั่นล่ะเขาโทรมาบอกว่าอ้ายตายเด้ว่าซั่น ก็ขึ้นเมียบ้านอุบลน่ะนะ ขึ้นเมียบ้านในฝันนั่น บ้านนี้เขาเลยเอาอ้ายมาจากโรงพยาบาลเขาเลยเอามาไว้บ่ไว้เทิงเรือนได้อ้ายน่ะ บ่ไว้บ้าน เอามาไว้เทิงโพนจั่งซี้ล่ะ อันเทิงโพนน่ะ เอาอ้ายมาไว้เทิงโพนบาดงูน่ะ งูมันออกจากรูจั่งซี้นะ ออกจากรูมาอยู่โพนอยู่กลางโพนน่ะงูออกมา บาดนี้ออกมาโลดหัวมันโผล่ขึ้นมาอันแม่นั่นย้านงูบัดนี้ในฝันน่ะย้านงูโลดออกไปข้างนอกจั่งซี้ล่ะ บาดมันหัวมันโผล่ขึ้นมาโตงูน่ะมันโตเหลืองๆเหลืองๆขาวๆอะนะโตงูน่ะ มันเอาขึ้นมาจากหัวมันโผล่ขึ้นมา เขาเลยเอาอันขามันน่ะเพิ่นน่ะนะขาเพิ่นน่ะสับหัวเพิ่นน่ะนะ มีดน่ะสักหัวงูน่ะ แม่นี่ตายบ่ว่าซั่นแม่ว่าตายเพราะว่าแม่ก็สิเข้าไปเบิ่งอ้ายตายเพิ่นเอามาอันใส่ห้องไว้อยู่เถียงนาก็เลยสิเข้าไปเบิ่ง อันก็เลยว่าตายบ่พ่อที่บ้านพ่อที่ตายไปน่ะพ่อเป็นเจ้าปู่ตา
เสียเสีย
เออพ่อเสีย
ตุยตุย
ตุยเสียชีวิตน่ะนะเพิ่นเสียชีวิตน่ะเพิ่นว่าให้ เพิ่นให้นะให้รถเอาผ้าแพร่เพิ่นนี่แหละนี่ผ้าแพร่เพิ่นนี่ผ้าแพร่เพิ่น อันก็เลยเก็บไว้มาบูชานี่ล่ะว่าเพิ่นเอาให้เพิ่นเอาเศษหนังสิล่ะเพิ่นให้นะให้บ่สั่นพ่อน่ะเพิ่นตุยไปน่ะเพิ่นให้ ก็เลยบอกเพิ่นว่าพ่อพ่อว่าซั่นแม่ว่าน่ะ ให้เฮ็ดอีหยังคนตายแล้วไปให้นำเฮ็ดหยังว่าซั่นว่าน่ะเว้าคือจังซี่ล่ะ <laughs> ในฝันน่ะ เออสิไปให้นำเฮ็ดหยังคนตายแล้วเพิ่นก็สิให้ตัว
คนตุย
คนตุยครับ
เออคนตุยแล้วสิไปให้นำหยังอ้ายกะตุยแล้วกะตุยนะแล้วก็ให้นำกันว่านี่แม่เห็นน่ะ
ตุยแล้ว
เออ
ต่างคนต่างตุยไปแล้ว
มัน แม่นตั้งตุยไปแล้ว แต่ว่าพี่ชายน่ะบ่ทันได้ตุยได้เพิ่นอยู่โรงพยาบาล แต่ว่าเพิ่นน่ะมาอัน ผู้พี่ชายน่ะตุยพ่อน่ะก็ตุยบาดนี้ในฝันนี่ในฝัน แต่ว่าตัวจริงน่ะบ่ทันได้ตายดอกอ้ายน่ะ บาดเพิ่นก็ให้ให้ให้เพิ่นบ่ทันได้ตุยเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นบ่ทันได้ตุยเพิ่นให้ <laughs> ก็เลยคิดว่าเพิ่นให้ให้แล้วล่ะ
ให้ตัวใดล่ะแม่
เพิ่นก็สิให้มื้อนี่หาแม่นบ่ เรานั่นตุยไปแล้วแล้วก็สิเป็นน้ำผู้เฒ่าก็เก้า ก็สิ590คือเก่า
590
590หรือ509
5 590 509คือเก่าแต่ว่าก็หันหัวลงให้ได้เด็กหกก็ยังบอกอยู่ <laughs>
ตัวใดก็แม่
หันหัวลงเนี่ย590 509
590แล้วก็อวยหัวขึ้นหัวลงเป็น560เนาะ
แม่นเพิ่นตุยแล้วเพิ่นตุยแล้วพ่อน่ะมีน่ะพระแพร่เพิ่นไปหลายอื้อว่าซั่น
ตัวใดก่อแม่
590 509
หมุนหัวบ่จ้าหก
หมุนหันหัวลง
หกกับเก้า
แม่น เออ ให้แล้วล่ะเพิ่นให้แล้วล่ะ
เอาขอเบิ่งตัวเลขนะคุณแม่บัด
สองตัวมีบ่แม่
สองตัวอันสองตัวดังบ่
เอาจังไหนสองตัว
ก็บ่รู้
ตัดในนี่บ่ ตัดบ่ตัดไหน
จัดบ่
ตัดก็ได้
เออ แต่ว่าอัน ก็บ่ทันได้อันนั้นนะบ่ทันได้อิหยังก็ บ่ทันได้อิหยังก็
ยังสิมีโค้งสุดท้ายอยู่บ่คุณแม่
มันยังสิมีโค้งสุดท้ายอยู่ถ้าสิว่าบอกไปแม่นบ่ภาสิโค้งสุดท้ายมาภาสิว่าโอ้ยยายนี่ภาสิว่า
ครับ อันนี้เบื้องต้นเนาะ
อันนี้เริ่มต้น
มาจังซี่ก่อนแม่
อันนี้เริ่มต้นว่ายังโค้งสุดท้ายอยู่มันก็บ่ทันได้อัน
ยัง
ยังมาบ่ทันได้มั่นใจปานใดนะแต่ว่าเพิ่นให้แล้วล่ะ
หานิ่งๆแป๊บนึงครับ
เออ คันสองโตกับแม่ก็เลยว่าให้เอาอันหันหัวลงกันโอ้ยก็เอา91เท่านั้นน่ะ91 92บ่ต้องกลับ เลขสองตัวน่ะบ่ต้องกลับเลย92บ่ต้องกลับ
แม่นี่ว่าสดตูดหน้าไส้น่ะ
นะ แม่นตอดหน้าใส่เลย
ตูดหรือตอดแม่
ตอดตอดตูดตูด <laughs> ตูดหน้าใส่เลยเด้อ ผู้ใดอยากรวยตูดหน้าใส่
เอาไปทางนู้นเลยครับแม่
590
ว่าบ่หันกันแน่นอนอยู่ได้ว่า60 61ข้างล่างอย่างเดียวว่าซั่น
ไปนู่นเลยแม่
ยังบ่มีไผตอดใส่
มันบังหน้า
งวดนี้ให้ตอดใส่
เออ
ตอดใส่ตัวใดแม่
นี่ตอด ตอดหน้าใส่590 509ก็ให้ FC น่ะซื้อขึ้นซื้อลงให้ได้คันสิตัดสองตัวน่ะก็มี91นำเด้อ9192บ่ต้องกลับ
ใส่บ่
เอาใส่9192บ่ต้องกลับ ตอดนาใส่เลย ตอดนาใส่เลย
91 92 ไม่ต้องกลับฉันบ่ได้เขียนลงเด้อ
ใช่
เขียนลงบ่
พี่น้อง
9192เขียนลงก็ได้บ่ต้องกลับ
เอาเขียนรถ
ไม่ต้องกลับนะคะ
คือได้ คือสิได้โตแท้แม่บัดนี้
สอง